จังหวัดศรีสะเกษมีพื้นที่ 8,840 ตารางกิโลเมตร แบ่งออกเป็น 22 อำเภอ 206 ตำบล 2,633 หมู่บ้าน มีประชากร 1,400,000 คน มีความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ ประกอบด้วยชน 4 เผ่า ได้แก่ ลาว ส่วยหรือกุย เขมร และเยอ จังหวัดศรีสะเกษมีศักยภาพที่หลากหลาย ด้านการเกษตร มีพืชเศรษฐกิจคือข้าวหอมมะลิ หอมแดง กระเทียม ทุเรียนภูเขาไฟ ซึ่งได้รับการรองรับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ด้านท่องเที่ยว มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม รวมทั้งประเพณีที่งดงามหลากหลาย ด้านการค้าชายแดน มีด่านชายแดนถาวรช่องสะงำที่เป็นประตูการค้าชายแดนที่สำคัญแห่งหนึ่ง สามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยวของจังหวัด จากศักยภาพดังกล่าว จึงกำหนดวิสัยทัศน์ ดินแดนเกษตรปลอดภัย การค้าและการท่องเที่ยวครบวงจร ภายใต้การนำของนายอนุพงษ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษบริหารจัดการพื้นที่แบบบูรณาการ ผนึกกำลังภาคีเครือข่าย ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไข ร่วมติดตาม ตกผลึกแห่งปัญหา และการพัฒนากำหนดเป็น 1+10 วาระการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ 1. คือภารกิจสำคัญในการปกป้อง เชิดชู สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการบริหารราชการตามหลักธรรมาภิบาล บวก 10 วาระการขับเคลื่อน 3 ด้าน ได้แก่ ด้านเศรษฐกิจ มุ่งสร้างความมั่นคงทางรายได้ สร้างมูลค่าทางการเกษตร ด้วยโมเดล BCG แก้ไขปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ เสริมความมั่นคงด้านอาหาร พัฒนาผ้าพื้นเมือง เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ชุมชน และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยตลาดนำนวัตกรรมเสริม ยกระดับการท่องเที่ยว เมืองรองสู่เมืองหลัก จัดการแข่งขันกีฬาสากล พัฒนาเมืองกีฬาเพื่อสุขภาพและความเป็นเลิศ ด้านสิ่งแวดล้อม มุ่งบริหารจัดการขยะแบบครบวงจร แก้ไขปัญหา PM 2.5 ส่งเสริมการใช้พลังงานทางเลือก เพิ่มพื้นที่สีเขียว อนุรักษ์ ฟื้นฟู พัฒนา จัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน พัฒนาศูนย์บริหารจัดการน้ำอัจฉริยะ มุ่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง ใช้ผังภูมิสังคม สร้างความเติบโต บนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้านสังคมและความมั่นคง มุ่งพัฒนาเมืองน่าอยู่ สู่คุณภาพชีวิตที่ดี ซ่อมสร้างบ้าน ให้ครอบครัวเปราะบางทางสังคม ผ่านโครงการเฮือนดีๆศรีสะเกษไม่ทิ้งกัน มุ่งขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พัฒนาคนทุกช่วงวัย ดี เก่งและมีคุณภาพ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและ To be number one สร้างความเข้มแข็ง หมู่บ้าน ชุมชน ในรูปแบบเขินโมเดล ปราบปราม มุ่งทำลายเครือข่ายผู้ค้า ภายใต้ยุทธการ 238 พิทักษ์นครลำดวน และบำบัดโดยชุมชนเป็นศูนย์กลาง มีอสม.บัดดี้ อุบัติเหตุ อาชญากรรมลดลง คนศรีสะเกษบ้านเรือน สถานประกอบการ โรงงาน สถานที่ราชการ ปลอดภัย มีสุขภาพดี มีวัคซีนใจ ไม่กินปลาดิบ ไม่ฆ่าตัวตาย โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด และหน่วยงานภาคีเครือข่าย เป็นผู้นำการขับเคลื่อน วาระการพัฒนาทั้ง 10 วาระ ภายใต้กลไก 3 5 7 พลิกโฉมศรีสะเกษสร้างคนเพื่อเป็นพลังในการสร้างเมือง ด้วยนวัตกรรม และเทคโนโลยีดิจิทัล ตอบโจทย์การพัฒนาแห่งอนาคต ก้าวสู่ระบบราชการ 4.0 ปรับปรุงการบริการภาครัฐให้ทันสมัย มีประสิทธิภาพ สนองตอบความต้องการของประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งผลให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของจังหวัดศรีสะเกษเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน โดยมีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวม 80,438 ล้านบาท มีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี 86,259 บาท จังหวัดศรีสะเกษได้รับรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ PMQA 4.0 ระดับก้าวหน้า รวมทั้งยกระดับการให้บริการภาครัฐ ส่งผลให้มีส่วนราชการได้รับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC ระดับเป็นเลิศ เพื่อนำพาพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดศรีสะเกษให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี หลุดพ้นจากความยากจน ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำ ก้าวข้ามความท้าทายที่เป็นอุปสรรคแห่งการพัฒนาอย่างมุ่งมั่น สร้างสรรค์ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เป้าหมายการพัฒนาจังหวัด 20 ปี เมืองน่าอยู่ พหุวัฒนธรรม เกษตรกรรมปลอดภัย ก้าวหน้า กีฬาและการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ วิถีชีวิตสงบสุข เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายใต้แนวคิดศรีสะเกษปลอดภัย สัมฤทธิผล และยั่งยืน